สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Demand Supply นะครับ ก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าแอดมินไม่ได้เก่งมากมายนะครับ ก็เพียงแต่ว่าอยากจะถ่ายทอดนะครับ สิ่งที่ได้รู้มา ไม่อยากให้คนใหม่ๆต้องได้เสียเวลาเรียนรู้เยอะนะครับ แล้วก็เทคนิคดีๆ หรือว่าทริคบางอย่างเนี่ยเขาไม่ค่อยบอกกันนะครับ ขนาดเราไปเรียนแพงๆเขาก็ยังไม่บอกเลย <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Demand Supply ให้เข้าใจกันแบบง่ายๆกันมากขึ้นนะครับ ความรู้พื้นฐานที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Demand Supply นะครับ จะต้องรู้โครงสร้างเบื้องต้นนะครับ ที่มันเกี่ยวกับ Demand Supply เนี่ย มันก็มีอยู่ว่าผู้เล่นในตลาดนะครับ มันมีอยู่2กลุ่มก็คือรายใหญ่กับรายย่อย พวกรายใหญ่ก็คือพวกสถาบันการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทุน แบงก์ โบรกเกอร์นะครับ อย่างพวกเราก็คือเป็นเทรดเดอร์รายย่อยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้นะครับก็คือว่า Forex เป็น Zero Sum Game นะครับคำว่า Zero Sum Game ก็คือ ทุกออเดอร์จะต้องจับคู่กันนะครับ จะต้อง matching กัน หากมีคน buy จะต้องไป matching กับคน sell นะครับ มีคนได้ต้องมีคนเสีย อันนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องรู้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเรื่อง Demand Supply หากมีคน buy 0.2 ล็อตนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง มันก็จะไป matching กับคนที่ sell 0.2 ล็อตนะครับ ให้จำตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเราจะไปพูดกันอีกรอบหนึ่งตอนทฤษฎี Demand Supply ภาวะตลาดนะครับ หลักๆแบ่งออกเป็น 2 ภาวะก็คือ balance กับ imbalance นะครับ imbalance หรือภาวะที่ไม่สมดุลก็คือ จังหวะที่มันมีคน buy มากกว่าหรือคน sell มากกว่านะครับ หากคน buy มากกว่ากราฟก็จะขึ้นหรือเป็นเทรนขึ้น ในทาง Demand Supply เราเรียกว่า Rally นะครับ หากขา sell มากกว่า หรือแรง sell มากกว่า กราฟเป็นเทรนลง เราเรียกว่า drop นะครับ ทีนี้ ภาวะที่สำคัญ สำหรับ Demand Supply ที่เราใช้กันก็คือภาวะสมดุลหรือที่เรียกว่า ภาวะ Balance นะครับ ภาวะ Balance ก็คือ จังหวะที่ แรงซื้อและแรงขายหรือ Order Sell กับ Order Buy เนี่ยมันมีเยอะพอๆกันนะครับ มันก็จะ Balance มันจะแสดงให้เห็นในกราฟเป็น ราคา เขาเรียกราคามันย่ำอยู่กับที่นะครับไม่ไปไหน ตรงนี้เราเรียกว่า base นะครับ ภาวะที่สมดุล เรียกว่า balance หรือ base นะครับ อันนี้เราจะเอาไปใช้ ในการวิเคราะห์กราฟนะครับ โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างของ ภาวะตลาดทั้งสองรูปแบบนะครับก็คือ imbalance และ balance นะครับนี่เป็นตัวอย่างจากกราฟจริง อันนี้เป็นโครงสร้าง หรือว่า movement ของ demand supply นะครับ รูปแรกด้านบนซ้ายมือนะครับ ลักษณะนี้เราจะเรียกว่า rally base rally เพราะว่า เพื่อนๆจะเห็นกราฟนะครับว่า กราฟมันขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ทำ base ไอ้ที่มันขึ้นมาก็คือ rally นะครับ rally base แล้วก็ rally นะครับ นี่คือ ลักษณะของ demand supply ส่วนรูปที่2นะครับทางด้านขวามือ มันก็จะเป็น drop แล้วก็ base แล้วก็ drop นะครับ ก็คือภาวะตลาดที่ เปลี่ยนไปนะครับ จากสไลด์ที่แล้วที่พูดมา รูปที่3ซ้ายมือมุมล่างนะครับมันจะเป็น drop base rally นะครับ รูปสุดท้าย rally base drop โอเคเพื่อนๆคงจะเข้าใจ pattern หรือว่ารูปแบบของ demand supply แล้วนะครับคราวนี้วิธีการใช้งานของเรา ก็คือ หากเป็น rally base rally นะครับ base อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วมันมีการ rally พุ่งออกจาก base หากกราฟมันวิ่งกลับมาที่ base อีกครั้งหนึ่งตามลูกศรนะครับ เราจะทำการ buy เหตุผลนะครับ เพราะว่า ตรงที่เป็น base มันมีการจับคู่ออเดอร์ถูกไหมครับ ตรงนี้ที่ผมวงสีแดงไว้ ผู้เล่นรายใหญ่เขาได้วางออเดอร์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการจับคู่ที่สมดุลกัน มันจึง เป็น base ให้เราเห็น คราวนี้ เหตุผลที่ กราฟมันพุ่งออกจาก base เพราะว่า ออเดอร์ฝั่ง sell มันหมดลงนะครับ กราฟก็พุ่งขึ้น ออเดอร์ sell เท่ากับ0กราฟมันพุ่งขึ้น แต่ด้วยเหตุผลที่ว่า รายใหญ่เขาวางออเดอร์ทีละจำนวนมากนะครับ การที่จะ fill order หรือ matching order ในครั้งเดียวแล้วมันแบบหมด ทีเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ออเดอร์มันจะยังเหลือตกค้างอยู่ ซึ่งเราเรียกว่า unfilled order ดังนั้น หากกราฟมันกลับมาที่ base อีกครั้งหนึ่ง หรือจุดที่มัน balance อีกครั้งหนึ่งนะครับ ออเดอร์ที่ยังคงเหลืออยู่ที่ยัง ไม่ได้ matching อะครับ มันจะถูก match ในครั้งที่2อีกรอบหนึ่ง ก็จะทำให้กราฟ พุ่งขึ้นไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือหลักการของมัน เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า จุดที่มีการ break out หรือมี engulfing แท่งยาวๆ พุ่งออกจาก base นะครับ เงิน รายย่อยไม่สามารถทำได้นะครับ ดังนั้นหากเราเห็นกราฟลักษณะที่มีแท่งยาวๆ พุ่งออกจาก base นั่นคือร่องรอยที่ รายใหญ่ทำไว้ให้นะครับ เพราะว่าการที่จะทำแบบนั้นได้จะต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับ รูปที่มุมล่างซ้ายมือนะครับ ที่ demand zone เห็นไหมครับ นี่คือแผนที่เราจะเล่น นี่คือทฤษฎีของมันนะครับ หากกราฟกลับมาที่ base อีกครั้งหนึ่ง มันจะ เด้งนะครับ ดูรูปบนขวามือนะครับ นี่คือแผนที่เราจะใช้เล่น ใน เทคนิค Demand Supply นะครับ วิธีดู base ว่า แบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็น base นะครับ base มันจะทำการย่ำราคา หากเราตีกรอบนะครับ มันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้ตามวงนะครับ ตามวงสีแดง ลักษณะเนี้ย เราจะตีว่าเป็น base นะครับ เพราะว่ามันเกิดภาวะสมดุล Base มักจะเกิดขึ้นตาม รอยต่อของแท่งเทียน time frame ใหญ่นะครับ บางทีเราจะมองไม่เห็น ให้ย่อยหรือย่อ ไปที่ time frame เล็กลงนะครับ แล้วเราจะเห็น base ทีนี้ base ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเข้าออเดอร์ได้ทุก base นะครับ เราจะต้องคัดเลือกคัดกรองก่อนว่า base นั้นมีคุณภาพ ที่ดีหรือไม่นะครับ วิธีดูก็คือ จุดที่ breakout ออกจาก base นะครับ จะต้องเป็นแท่งที่ใหญ่และยาวเนื้อเทียนเยอะๆนะครับ ซึ่ง ชุดแท่งเทียนที่ breakout ออกนั้นเราเรียกว่า engulfing นะครับ Base ที่ดีจะต้องมีแท่งเทียน engulfing จากตัวอย่างนะครับ เมื่อเราเจอ base ที่มีแท่งเทียน engulfing ตามรูปแล้วนะครับ สมมุติว่ากราฟมันวิ่งลงมาตามลูกศร เราจะ plan ว่า เมื่อกราฟ ขึ้นไปที่เดิมนะครับ เราจะ sell ลงมา นี่ครับโซนนี้ที่เรารอ sell ถูกไหมครับ เราก็ sell ลงมา นี่คือเทคนิคหรือแผนการเล่นรูปแบบการเล่นของ Demand Supply นะครับ ทีนี้ เราจะลองมาดูกราฟจริง กันบ้างนะครับ ฝึกมองกราฟ สมมติว่าเราเจอแรลลี่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราก็มองหา base ที่สวยๆนะครับ rally base นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราย่อไปดู time frame เล็กๆ ลงไป 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันย่ำอยู่นะครับ แล้วมันก็แรลลี่ขึ้นไปนะครับ ก็เป็น rally base rally นั้นแผนของเราก็คือเมื่อกราฟกลับมาที่ base อีกครั้งหนึ่งเราจะ buy นะครับ โดยที่ เราจะทำการ buy limit ที่ ขอบบนนะครับ แล้วเราจะวาง SL ไว้ที่ขอบล่าง นี้นะครับ จะเห็นว่า เทคนิคนี้ SL จะค่อนข้างสั้นนะครับ แล้ว RR ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ1ต่อ2และ1ต่อ3ขึ้นไป TP เราก็จะวาง ที่ เบสหรือรับต้านต่อไปนะครับ ผลออกมากราฟก็เด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นทริคสำหรับ Demand Supply เลยก็คือว่า เราจะเทรดเฉพาะการกลับมาครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ศัพท์ทางเทคนิคก็คือ first time back นะครับ ลูกศรขวามือ จะเห็นว่าหากมันกลับมาครั้งที่สองแล้ว มันไม่เด้งนะครับ มันก็ทะลุลงมาเลย ดังนั้นเราจะรอดักเล่นจังหวะที่มันกลับมาที่ Demand Supply Zone ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทบทวนให้ดูแพทเทิร์นของ Demand Supply อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนจำได้ไหมเอ่ยนะครับ เทคนิคเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับ เราก็เอามาใช้ร่วมกับ Trend Line Up Trend นะครับ อันนี้เป็นกฎเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆจดแล้วจำไว้เลยนะครับ Up Trend เราจะรอ buy ที่ Demand นะครับ หากเป็น Down Trend เราก็จะโฟกัส sell นะครับ ที่ Supply ทีนี้เราจะมาเรียนรู้อีกทริคหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือการดู engulfing นะครับ engulfing ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าแค่แท่งมัน break high เดิมหรือ low เดิมก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่พอผมได้มาเห็นสไลด์นี้นะครับ ซึ่งเป็นของต่างประเทศ ผมก็ได้เข้าใจมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ว่าเขามีจุดหรือมีทริคที่ดูแท่งเทียนมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ engulfing ที่ดี แท่งที่เบรกออกนะครับ จะมี high ที่สูงกว่าแท่งก่อนหน้า เห็นไหมครับ ปกติเราก็ไม่ได้สังเกตกันนะครับ คือผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ <laughs> ตอนนี้ผมก็เอามาบอกเพื่อนๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นจุดกลับตัวที่บอกว่าจะขึ้นนะครับ engulfing ก็แท่งที่เบรกขึ้นไป จะต้องมีหางที่อยู่ต่ำกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ Trade Setup หรือ เทคนิคการเข้าออเดอร์ของระบบนี้นะครับ ก็คือ 1 ต้อง follow trend นะครับ หาก up trend ให้ focus buy ที่ demand down trend focus sell นะครับที่ supply กฎข้อที่ 2 ที่ base จะต้องมี engulfing candle นะครับ ถ้าไม่มี base เราจะไม่เข้าออเดอร์นะครับ no base no entry ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ข้อที่ 4 สำคัญไม่น้อยนะครับ จะต้องใส่ SLTP ทันทีที่กดออเดอร์นะครับ หาก pending เพื่อนๆออกออเดอร์ด้วยเทคนิค pending หรือ limit ก็ให้ตั้ง SLTP ไปพร้อมเลยนะครับ และเรื่องของ Money Management ความคุ้มทุน จะต้องได้ RR ที่ 1:2 หรือมากกว่านั้นขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกราฟจริงกันนะครับ กราฟ ที่จะให้ดูนะครับเป็น EU นะครับ ตอนนี้เป็น time frame day ถูกไหมครับ เดี๋ยวเราไปเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกันเลย เป็นเทรนลงนะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะว่า ทำ high ต่ำลง ทำ low ต่ำลง ถูกไหมครับ เป็นเทรนลงชัดเจน เพราะฉะนั้นเราจะ โฟกัส sell ถูกไหมครับ เราก็หา base supply นะครับ supply ของ คู่นี้นะครับ มันก็จะมี ตรงนี้ นะครับ ก็ คาดว่า น่าจะเป็น ตรงนี้ นะครับ คราวนี้เราลองมาย่อไปดูที่ 4 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นชัดขึ้น มาย่อกราฟลงไป ที่ 4 ชั่วโมง แล้วก็จะเห็น เบสที่ สวยกว่าเดิมนะครับ นี่ เราก็จะเห็นรายละเอียดของเบสนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า base มีแท่ง breakout ที่ แข็งแรงนะครับ มี engulfing ด้วย เพื่อนๆเห็นไหมครับ เหมือนที่ผม ให้ดูในสไลด์ล่าสุดเมื่อกี้ นี่ใช่ไหมครับ ไฮของแท่งแดงสูงกว่า แท่งสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ วิธีเราตีกรอบเบสก็คือ เอากรอบของไส้ แท่ง ที่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็คุมเนื้อของแท่งก่อนหน้า แผนของเราคือ sell เมื่อกราฟกลับไปที่ base ก็คือ ตรงนี้ นะครับ เราก็จะรอ sell ตรงนี้เลย โดยที่ SL เอาไว้ที่ เส้นบนนะครับ นี่ นะครับ เอา TP ประมาณไหนดี TP ก็ 1:2 หรือ 1:3 นะครับ มันก็จะยาวลงมาประมาณนี้นะครับ หากเจอแนวรับหรือแนวต้านเราก็ ออกก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าบวกแล้วเราก็บังทุนไว้นะครับ เป็นวิธีการเทรดที่ปลอดภัย โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ ทริคหรือเทคนิค เพิ่มเติมไปนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ติดติดขัดขัดตะคุกตะขัก ติดอ่างบ้างก็ขออภัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง For View Forex Visual Learning Academy นะครับ เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า สไลด์นี้ ผมได้เอารูปภาพ จาก PDF ไฟล์ของ เขานะครับ มาใช้ในการนำเสนอให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ ก็ หากเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็ แชร์คลิปออกไปให้ เพื่อนๆคนอื่นได้เรียนรู้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาเสียเงินไปเรียนรู้แพงๆนะครับ ขอบคุณครับ